สวัสดีครับ กับผม นายจเรย์ โชตนา ห้อง เอ็ม เอ็ม ที วันนี้จะมา present การคำนวณแรงเฉือนและแรงอัด ด้วยโปรแกรม Structure หรือว่าโปรแกรมชื่อเต็มก็คือ SUTStructor นะครับ โดยใช้ Howe Truss นี่ครับ Howe Truss ผมเลือกใช้ทำเป็นสะพานนะครับ เส้นสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ที่กระจายอยู่บนสะพานนะครับ ก็คือแรงที่กระทำบนสะพานนะครับ น้ำหนักที่ใช้ผมผมเลือกใช้ ยี่สิบ ตันต่อเมตรนะครับ ถ้าเราอยากดูแกนนะครับให้กดไปที่ View แล้วกดไปที่ Member มันจะขึ้นแกนนะครับ โอเคครับ แกนที่ผมจะนำมา present ก็มีทั้งหมด สี่ แกนนะครับ มี เอ็ม สอง เอ็ม หก เอ็ม แปด แล้วก็ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับ จุดหมุนทางซ้ายมือนะครับ ผมใช้เป็น Pin Support นะครับ ส่วนทางขวานะครับ ผมใช้จุดหมุนเป็น Roller Support นะครับ ความยาวของเส้นตรงนี้นะครับ ข้างล่าง ไม่ก็เส้นตั้งฉาก หรือว่าเส้นเฉียง ทางนี้หรือว่าทางนี้ หรือว่าข้างบนตรงนี้นะครับ ความยาวผมจะใช้เป็น สอง เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูค่าแรงเค้นเฉือนและแรงเค้นอัดกันนะครับ ให้กดไปตรงนี้ครับ แล้วเลือก Design Envelope นี่นะครับ มันก็จะแสดงค่านี้ครับ เป็นตาราง เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับ Number ตรงนี้นะครับ ก็คือแกนนะครับ ที่ผมเลือกไปเมื่อกี้ สี่ แกนก็มี เอ็ม สอง เอ็ม หก เอ็ม แปด แล้วก็ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูแกนสองก่อนนะครับ แกนสองนะครับ ตรง Max Compression นะครับ ก็คือค่าแรงอัดสูงสุดนะครับ จะได้ หนึ่งจุดสี่หก ตันต่อเมตรนะครับ ค่า Max Tension ก็คือค่าแรงดึงสูงสุดนะครับ จะได้เป็นศูนย์นะครับ ส่วน Max Shear นะครับ ค่าแรงเฉือนสูงสุดนะครับ จะได้เป็นศูนย์ ส่วน Max Moment ของแกนสองนะครับ จะได้เป็นศูนย์เช่นกันครับ ต่อไปครับ แกนที่หก Max Compression จะได้ศูนย์นะครับ Max Tension จะได้ หกจุดสองเจ็ด ตันต่อเมตรนะครับ Max Shear จะได้ หนึ่งจุดห้าสาม ตันต่อเมตรนะครับ Max Moment จะได้ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ เอ้ย ศูนย์สี่ นะครับ ประทานโทษ ต่อไปนะครับ แกนแปด แกน แปด นะครับ ค่า max compression จะได้ หนึ่งจุดหกสาม ตันต่อเมตรนะครับ ค่า max tension จะได้ ศูนย์ ค่า max shear นะครับ จะได้ สามจุดสี่สาม ตันต่อเมตรนะครับ ค่า max moment จะได้ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ ต่อไปแกนที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้นะครับ ค่า max compression ของแกนที่ ยี่สิบเอ็ด จะได้ ศูนย์ นะครับ ส่วนค่า max tension จะได้ หนึ่ง ตันนะครับ ค่า max shear นะครับ จะได้ สอง ตันนะครับ ส่วนค่า max moment จะได้ หนึ่ง ตันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราอธิบายเสร็จแล้ว เราจะมาไปดูค่าของ shear force diagram กันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่อธิบายเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาแสดงภาพไดอะแกรมกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้กดเลือกไปตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปตัว V มันจะเขียนว่า shear force diagram นะครับ กดไปหนึ่งทีครับ ที่เห็นเป็นเส้นๆขึ้นมาครับ ก็คือภาพของ shear force diagram นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายของแต่ละชิ้นส่วนกันนะครับ ชิ้นส่วนแรก เอ็ม สอง กดคลิกไปที่เส้นหนึ่งทีนะครับ อันนี้คือค่า shear นะครับ ค่า shear ของ เอ็ม สอง ตรงนี้นะครับ ค่า shear ที่ได้ก็คือ ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ระยะให้มันขยับมาตรงนี้ เราก็กดเลื่อนไปตรง ตรงนี้นะครับ ค่านี้ก็จะเลื่อน และค่าก็จะเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูแกนที่ เอ็ม แปด เอ้ย โทษนะครับ เอ็ม หก นะครับ นี่คือภาพ shear force diagram ของ เอ็ม หก นะครับ ค่า shear force diagram ของ เอ็ม หก จะได้ลบ หนึ่งจุดห้าสาม นะครับ เช่นกันนะครับ ถ้าอยากรู้ค่าระยะเท่าไหนให้เรากดเลื่อนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปดูที่ เอ็ม แปด กันครับ กดคลิกไปหนึ่งที ค่า shear force diagram ของ เอ็ม แปด นะครับ จะได้ สามจุดสี่สาม นะครับ ถ้าเหมือนเดิมครับ ถ้าเราอยากได้ระยะตรงไหนให้เรากดเลื่อนไปตรงนั้นนะครับ หรือว่าจะพิมพ์มาตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน นี่ครับ ต่อไปนะครับ แกนที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ กดคลิกไปหนึ่งทีครับ จะแสดงภาพ shear force diagram ของ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะได้ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะได้เป็น หนึ่ง นะครับ หน่วยเป็นตันต่อเมตรนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราอยากรู้ค่าของโมเมนต์ ให้เรากดไปตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะเขียนว่า moment diagram เรากดคลิกหนึ่งทีครับ นี่นะครับ เส้นนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ให้เราเลือกแกนเดิมนะครับ เอ็ม สอง เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นจาก shear เป็นโมเมนต์นะครับ เอ็ม สอง จะได้ค่า ศูนย์ ตันนะครับ ต่อไปครับ เอ็ม หก เอ็ม หก ค่าของ เอ็ม หก นะครับ เป็นโมเมนต์ จะได้ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ตันนะครับ เอ็ม แปด ครับ ค่าโมเมนต์ของ เอ็ม แปด นะครับ จะได้ หนึ่งจุดสามสอง ตันต่อเมตรนะครับ ต่อไปครับ แกนสุดท้าย จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ตันนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากรู้ภาพไดอะแกรมทุกอย่างนะครับ ให้เรากดไปตรงนี้นะครับ ที่มันเขียนว่า all แล้วกด show maximum value นะครับ ลองกด apply ดูก่อนครับ โอเค นี่นะครับ ค่าเราจะได้ทั้งหมด โอเคครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ